เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้เราเจอกันนะคะ พุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน อยู่กับเราสองคนค่ะ คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณอรพันธ์และคุณผู้ฟังนะคะ ในสัปดาห์นี้ยังคงติดตามต่อเนื่องนะคะ แน่นอนว่ารายการของเราเกาะติดเรื่องของ เอ่อเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งวันนี้เองทางนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็นำคณะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์ มีการประชุมร่วมกับ เจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ในการที่จะรับมือกับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนค่ะ
รวมถึงคดีร้อนนะคะ กรณีที่การรักษาตัวชั้น สิบสี่ ที่โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณชินวัตร ซึ่งศาลนะคะก็นัดไต่สวนวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ มีความคืบหน้าเรื่องนี้จากทางทนายความมาอัปเดตให้ฟังด้วย ส่วนช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ วันนี้พาไปติดตามการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบปี หกเก้า นะคะ ซึ่งทางโฆษกกรรมาธิการก็ให้สัมภาษณ์นะ บอกว่าไม่เห็นด้วยที่ฝ่ายค้านมีการตั้งเป้าปรับลดงบ ห้าหมื่น ล้านบาท ก็มองว่าการจะปรับจะเพิ่มงบเนี่ยควรมองที่รายละเอียดมากกว่า แล้วก็ยังมีเรื่องของพรรคการเมืองด้วยนะคุณทัดดาว
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะเป็นกระแสร้อนแรงในวงการการเมือง
อืม
กรณีที่พรรครวมไทยสร้างชาติส่อจะมีปัญหาภายในพรรคค่ะคุณทัดดาวคะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เองโฆษกพรรคนะคะ ก็มีการให้สัมภาษณ์ตอบในหลาย เอ่อ หลายประเด็นด้วยกัน เดี๋ยวจะได้มาติดตามไล่เรียงกันไปนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ไปดูการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยรองนายก นายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ รวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นการไปติดตามและประเมินภาพรวมของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็มีการมอบนโยบายให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ด จังหวัดที่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราด จันทบุรี สระแก้ว อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และจังหวัดสุรินทร์ ก็เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต แม้นายกจะยืนยันว่าปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาจะไม่ขยายกลายเป็นสงครามระหว่างประเทศค่ะ
ด้านนายภูมิธรรมค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ระบุว่าไม่กังวลกรณีที่กัมพูชาตั้งคณะกรรมการจัดทำเอกสารเดินหน้ายื่นฟ้องต่อศาลโลกเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา สี่ พื้นที่ นั่นก็คือปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาควาย และศาลาตรีมุขสามเหลี่ยมมรกต เพราะว่าถือเป็นสิทธิ์ของกัมพูชาที่จะดำเนินการ แต่ว่าไทยก็ยืนยันนะคะว่าไม่รับอำนาจขอบเขตศาลโลก นอกจากนี้นะคะยังได้กล่าวถึงการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ บอกว่าอาจจะยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้จบทีเดียวได้ เพราะว่าต้องใช้เวลาพูดคุยกันในรายละเอียด อีกทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจำเป็นจะต้องเคลียร์กันไปเป็นส่วนๆ สุดท้ายก็ต้องเป็นข้อตกลงร่วมกันของไทยและกัมพูชาค่ะ
ค่ะก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับประเด็นนี้โดยเฉพาะในการพูดคุยการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้ค่ะคราวนี้มาติดตามประเด็นเรื่องของนายทักษิณกันบ้างหลังจากที่ศาลฎีกามีการนัดนะคะในวันศุกร์นี้ สิบสาม มิถุนายนนะคะให้ไปศาลฎีกาในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งความคืบหน้านะคะ นายวินยัตชาติมนตรี ทนายความของนายทักษิณก็ออกมาเปิดเผย กรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตั้งองค์คณะไต่สวนการบังคับโทษจำคุกของนายทักษิณ กรณีที่ไปรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็มีการนัดไต่สวนในวันศุกร์นี้ โดยนายวินยัตนะคะบอกว่าตนในฐานะทนายความของนายทักษิณได้ยื่นคำขอขยายเวลาส่งเอกสารคำชี้แจงต่อศาลออกไปอีก สามสิบ วัน ซึ่งศาลกำหนดกรอบเวลาเอาไว้เป็นภายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งในวันศุกร์นี้ สิบสาม มิถุนายนตนในฐานะที่เป็นทนายความก็จะเดินทางไปที่ศาลฎีกานะคะ ตามนัดไต่สวนโดยที่จะไม่มีนายทักษิณเดินทางไปด้วยค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นสองประเด็นนะคะที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องและนี่ก็คือช่วงแรกค่ะช่วงหน้ามีหลากหลายความเคลื่อนไหวทั้งในส่วนของการพิจารณางบหกเก้ารวมไปถึงความขัดแย้งภายในพรรครวมไทยสร้างชาติติดตามกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ พามาดูการทำงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันหน่อย หลังจากที่ก็มีการประชุมนัดแรกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ทางโฆษกคณะกรรมาธิการเนี่ยมีการมาแถลงนะคะ โดยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับฝ่ายค้านในการที่ตั้งเป้าปรับลดงบประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
ค่ะก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะจากทางนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ได้กล่าวถึงการประชุมนัดแรกซึ่งคณะกรรมาธิการค่ะได้มีการประชุมไปเมื่อวันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งที่ประชุมได้มีมติเลือกนายพิชัยชุนหวชิระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานและก็ยังมีการเลือกตำแหน่งรองประธานกรรมาธิการสิบแปดคนพร้อมด้วยตำแหน่งอื่นๆรวมไปถึงมีการพิจารณากรอบเวลาในการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ โดยก็จะมีการประชุมค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์รวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็คาดว่าจะพิจารณาเสร็จสิ้นภายใน สอง เดือนนี้ค่ะ
ซึ่งการประชุมในวันนี้นะคะ หน่วยงานต่างๆนะคะ ที่เข้ามาชี้แจงก็จะเป็นการชี้แจงในภาพรวมเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งทางคณะกรรมาธิการเองก็ต้องการรับฟังความเห็นจากหน่วยงานต่างๆให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติที่ต้องการให้ชี้แจงภาพรวมเศรษฐกิจ เพราะว่าคณะกรรมาธิการอยากเห็นกรอบคร่าวๆว่าการที่รัฐบาลตั้งงบประมาณมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยมองภาพรวมเศรษฐกิจไว้ยังไง เพื่อจะได้ปรับความเข้าใจให้มันตรงกันก่อนที่จะเข้าสู่การพิจารณารายมาตรา ซึ่งที่ประชุมค่ะก็ยังมีมติให้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมประชุมตลอดระยะเวลาที่มีการประชุมด้วย เพื่อเป็นการสนับสนุนข้อมูล และก็จะได้ตอบข้อซักถามของคณะกรรมาธิการได้นะคะ จำนวน ห้า หน่วยงานด้วยกันนะคะ ก็คือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ และก็สำนักงบประมาณของรัฐสภาค่ะ
นายชนินทร์ยังได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ กรณีที่พรรคประชาชนในฐานะที่เป็นฝ่ายค้าน ประกาศจะตัดงบประมาณเบื้องต้นเนี่ยตั้งไว้ที่ ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ เรื่องนี้นายชนินทร์ก็บอกว่าตัวแทนฝ่ายค้านได้พูดคุยในที่ประชุมครั้งที่ผ่านมา ซึ่งตนเองเห็นว่าการจะปรับลดงบประมาณ ควรมาจากการพิจารณาในรายละเอียด ไม่ใช่ลักษณะของการตั้งเป้าเป็นยอดเงิน แต่หากพิจารณารายละเอียดแล้วว่ามีความเหมาะสม หรือเรื่องใดที่ไม่มีความจำเป็นกรรมาธิการก็สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่ค่ะ ช่วงนี้มีเสียงของโฆษกกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณปีหกเก้าไปฟังกันค่ะ
อำนาจในการปรับลดเนี่ยเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็กรรมาธิการ ดังนั้นก็คืออยากให้พิจารณาในรายละเอียด คงไม่ไม่ใช่เป็นการไปตั้งเป้าว่าอยากจะปรับเท่านั้นปรับเท่านี้ แต่หากพิจารณาในรายละเอียดแล้วมีความเหมาะสมเพียงใด หรือว่าเรื่องไหนเนี่ยมีความไม่จำเป็น ก็ให้กรรมาธิการสามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่ คงไม่ได้มีการตั้งเป็นกรอบเป็นเป้าไว้ครับ ในในหมวกของกรรมาธิการเนี่ยเราอยากจะได้เห็นกรอบคร่าวๆว่าที่รัฐบาลตั้งงบประมาณมาในลักษณะนี้ครับเขามองภาพรวมเศรษฐกิจไว้อย่างไร ก็ได้มีการซักทานกัน แล้วก็จะได้ปรับความเข้าใจให้ตรงกันก่อนที่จะเข้าสู่การพิจารณารายมาตรา ตัวดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้อยู่ในงบประมาณปีนี้ก็คงไม่ได้พูดคุยนะครับ ส่วนที่ว่ามีการรับมือเกี่ยวกับภาษีทรัมป์อย่างไรคงจะเป็นเรื่องที่ต้องซักซักถามกัน ว่านอกเหนือจากงบประมาณที่ตั้งอยู่นี้ หรือรวมถึงตัวงบประมาณนี้ครับมีส่วนไหนที่เตรียมไว้สำหรับเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหน การประชุมในกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยครับเรามีการบันทึก มีการถ่ายทอดนะครับ อย่างที่พี่ๆสื่อมวลชนรับทราบมาโดยตลอดก็จะมีการถ่ายทอดที่หน้าห้อง ดังนั้นเนี่ยการสื่อสารว่าเป็นการประชุมโดยที่ไม่ได้ถ่ายทอดผมว่าอาจจะคลาดเคลื่อนสักเล็กน้อยแต่ถามว่าถึงขั้นว่าจะต้องถ่ายทอดสดให้ดูโดยทั่วไปไหมครับก็ต้องบอกว่าทางทีวีรัฐสภาเนี่ยเขามีรายการประจำมีกรอบเวลาของเขาอยู่ดังนั้นมันคงไม่ใช่ว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าตลอดการประชุม ห้า วันเนี่ยจะต้องเปลี่ยนมาถ่ายทอดงบประมาณแทนก็คงทำแบบนั้นไม่ได้แต่หากมีประเด็นไหนเนี่ยครับก็คือสามารถติดตามได้หน้าห้องประชุมอยู่แล้วแล้วก็หากมีประเด็นอะไรเราก็สามารถ ซักถามกันหรือว่าออกมาแถลงกันในลักษณะนี้ไม่ได้หมายความว่าเราปิดโดยที่ไม่ให้ฝ่ายค้านซักถามหรือไม่ได้ให้ฝ่ายค้านเข้าร่วมจริงๆผมว่าความโปร่งใสของการประชุมก็ยังมีอยู่ในลักษณะปกติครับ
ค่ะ ซึ่งคณะกรรมาธิการพิจารณาในส่วนของร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ก็เรียกว่ามีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะ มีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ ว่าในการประชุมเนี่ยมีสสท่านไหน กรรมาธิการท่านไหนพูดอะไรยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของ Digital Wallet ก็มีการพูดถึงด้วยค่ะ เดี๋ยวจะได้หยิบยกมาไล่เรียงให้คุณผู้ฟังได้รับทราบไปด้วยกันนะคะคราวนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองกันบ้าง
ค่ะ
แน่นอนช่วงนี้กระแสปรับครม.ก็ยังคงคุกรุ่นนะคะ ขณะเดียวกันปัญหาเรื่องภายในพรรคการเมือง นอกจากก่อนหน้านี้ต้องแอบพาดพิงนิดนึงพรรคพลังประชารัฐมาแล้ว คราวนี้ถึงคิวพรรครวมไทยสร้างชาติที่ต้องบอกว่าก็เป็นปัญหาพอสมควรนะคะ วันนี้นักข่าวเนี่ยไปเจอโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ นายอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์ก็ขอถามนิดนึงปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคตอนนี้เป็นยังไงบ้างนายอัครเดชนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการนัดประชุมอะไรกัน เพราะว่ามันอยู่ในช่วงปิดสมัยประชุม สสก็ต่างไปลงพื้นที่ แล้วก็จะกลับมารวมกันอีกครั้งในช่วงเปิดสมัยประชุมนะคะ ในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ค่ะ ส่วนว่าจะมีสสคนไหนเนี่ยเป็นตัวกลางประสานรอยร้าวภายในพรรคหรือไม่ นายอัครเดชก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยในกลุ่มไลน์ของพรรคเนี่ยเงียบมากนะ ยังไม่มีการพูดคุยอะไรกันเลยโดยเข้าใจว่าขณะนี้นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคได้ทำการชี้แจงผ่านสื่อต่างๆไปอย่างครบถ้วนแล้ว ก็เป็นไปตามที่เลขาธิการพรรคได้ชี้แจงไป ส่วนกังวลว่ามันจะไปไปกระทบฐานเสียงหรือไม่ นายอัครเดชก็บอกว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยคงจะต้องติดตาม แล้วก็ฟังหลักๆก็คือฟังจากเลขาธิการพรรค ซึ่งสสทุกคนฟังแล้วก็เคารพในการทำหน้าที่ของเลขาธิการพรรคค่ะ
ส่วนกรณีที่เลขาธิการพรรคนะคะ ระบุว่าเอกสารของ ยี่สิบเอ็ด สส พรรครวมไทยสร้างชาติ ที่เสนอนายกปรับคณะรัฐมนตรี มีการปลอมลายเซ็นของสส เรื่องนี้ค่ะ นายอัครเดชบอกว่าเป็นหน้าที่ของสส เจ้าของลายเซ็นที่จะต้องมาชี้แจงเอง ตนตอบไม่ได้นะคะว่าเป็นลายเซ็นจริงหรือไม่ และก็ยังไม่ได้พูดคุยกันกับเพื่อนสส รวมถึงหัวหน้าแล้วก็เลขาธิการพรรคเองก็ยังไม่ได้มีการสื่อสารผ่านทางไลน์ของพรรคด้วย แต่ก็คาดว่าคงจะมีการสื่อสารกันทางอื่น อย่างที่เลขาธิการพรรคระบุไว้ค่ะ ว่าได้โทรคุยกับสสแต่ละคนแล้ว ส่วนเรื่องรายละเอียดก็ต้องรอการชี้แจงจากเลขาธิการพรรคจึงจะชัดเจนค่ะ
เมื่อถามว่านายสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีการประกาศว่าไม่สามารถคุยกับนายเอกนัฏได้เนื่องจากว่านายเอกนัฏเนี่ยเคยมีความพยายามที่จะทำให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคลงจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเรื่องนี้นายอัครเดชบอกว่าตอนนี้ยังไม่เคยได้ยินอันนี้เป็นสัมภาษณ์ตอนเอ่อเมื่อช่วงประมาณสายๆของวันนี้นะคะซึ่งนายสุชาติเนี่ยมีการไปให้สัมภาษณ์รายการรายการหนึ่งพูดประมาณนี้นักข่าวก็ไปถามนายอัครเดชนายอัครเดชบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยินเรื่องนี้ขอไปติดตามฟังก่อนว่านายสุชาติเนี่ยพูดยังไงแต่ว่าโดยหลักใหญ่เนี่ยมองว่าเรื่องแบบนี้มันต้องคุยกันเพราะว่าเวที การพูดคุยกันเนี่ยถือเป็นเวทีในการแก้ปัญหาปัญหาการเมืองก็ต้องใช้การเมืองแก้เพราะว่าทั้งนายเอกนัฏเองแล้วก็นายสุชาติเองเนี่ยต่างก็เป็นผู้ใหญ่ของพรรคทั้งคู่การคุยกันก็น่าจะเป็นทางออกในการแก้ปัญหาให้กับพรรคค่ะและนักข่าวก็ถามอีกนะคะว่าที่ผ่านมามันมีความพยายามที่จะล็อบบี้เพื่อทำให้นายพีรพันธ์เนี่ยลงจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือไม่นายอัครเดชบอกว่าตนเองในฐานะสสของพรรคก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็คงจะต้องไปถามนายสุชาติเอาเองค่ะ
เมื่อถามต่อนะคะว่าจะเร่งแก้ปัญหาภายในพรรคอย่างไร นายอัครเดชค่ะก็บอกว่าวันนี้เนี่ยถือว่าสุดแล้ว คิดว่าคงไม่มีสุดกว่านี้ เชื่อว่าสถานการณ์ของพรรคจะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าทุกคนได้แสดงความคิดเห็นออกมาแล้ว หลังจากนี้ค่ะคาดว่าจะเป็นเวทีการพูดคุยกันในพรรค เมื่อเปิดสมัยประชุมก็คงมีการประชุมพรรคและพูดคุยแก้ปัญหาในเรื่องนี้กัน เชื่อนะคะว่าหากมีการพูดคุยกัน สถานการณ์ภายในพรรคก็จะดีขึ้นแล้วก็คิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติยังไปต่อได้ โดยพยายามทำให้พรรคเป็นที่พึ่งของประชาชนค่ะ
เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะไปซ้ำรอยกับพรรคพลังประชารัฐนายอัครเดชบอกว่าบริบทของสองพรรคเนี่ยมันต่างกันไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือว่าสถานการณ์คิดว่าตอนนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าพรรคสองพรรคเหมือนกันแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ก็มาจากการหนุนของประชาชนเมื่อมีปัญหาผู้บริหารพรรคแน่นอนจะต้องไปคิดถึงประชาชนก่อนดังนั้นก็คาดหวังว่าจะมีการพูดคุยกันซึ่งเลขาธิการพรรคก็ระบุชัดนะคะว่าพรรคไม่มีฝ่ายแล้วก็พร้อมจะดูแลสสทั้งสามสิบหกคนของพรรคเลยแต่เรื่องที่อาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันบ้างการสื่อสารที่ไม่ครบถ้วนกันบ้างอ่ะอันนี้ก็ต้องไปคุยกันแต่เชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆมีเสียงบางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์ของโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติไปฟังกันค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ย ในในพรรคเนี่ยนะครับโดยในในกลุ่มรายพรรคนี่เงียบมากนะครับก็ยังไม่มีการ พูดคุยอะไรกันนะครับก็เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ย ทางท่านเลขาธิการพรรคท่านเอกนัฏ พร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้ชี้แจง ทางพี่น้องสื่อมวลชนผ่าน สื่อต่างๆในรายการทุกรายการที่ ประสานท่านได้เนี่ยท่านก็ไปออกรายการแล้วก็ชี้แจงครบถ้วนนะครับไปไปไปหมดแล้วนะครับก็ตามที่ท่านเลขาธิการพรรคได้ได้ชี้แจงไปครับ
เรากังวลใจในการกระทบฐานเสียงในพื้นที่บ้างไหม
กระทบฐานเสียงในพื้นที่คือตอนนี้เนี่ยสส ของพรรคเนี่ยก็ลงพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนก็คงจะต้องติดตามว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเพราะว่า ผมเองเนี่ยนะครับก็ฟังท่านเลขาธิการพรรค ในการที่ชี้แจงนะครับเวลาพี่น้องสื่อมวลชน ประสานมาหรือสอบถามมาเนี่ยผมก็ก็บอกว่าก็เป็นไปตามที่ท่านเลขาธิการพรรคชี้แจงเพราะว่าเพราะว่าทางสสทุกคนเนี่ย ก็ยังไม่มีใครมามาชี้แจงเพราะว่าทุกคนก็เคารพในการปฏิบัติหน้าที่ของของท่านเลขาธิการพรรคทั้งฝั่งที่มีชื่อเองแล้วก็ฝั่งที่ไม่มีชื่ออยู่ในลิสต์เนี่ยนะครับทุกคนก็ก็เข้าใจว่ายังอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติก็ต้องฟังท่านเลขาธิการพรรคนะครับผมผมคิดว่าวันนี้มันก็สุดสุดแล้วนะก็คงคิดว่าคงไม่ไม่มีสุดกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าก็คิดว่าสถานการณ์ของพรรคเนี่ยก็คงจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อทุกคนได้ได้ แสดงความคิดเห็นออกมาแล้วผ่านสื่อหลังจากนี้ไปก็คงคิดว่าน่าจะเป็นเวทีในการพูดคุยกันในพรรคนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดสมัยประชุมอีกไม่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 กี่วันนะครับก็คงมีการประชุมพรรคก็มีการพูดคุย การแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ผ่านการพูดคุยนะครับผมคิดว่าถ้ามีการพูดคุยสถานการณ์พรรคก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับผมไม่คิดว่าพรรคยังยังไปต่อได้นะครับแล้วก็เป็นที่ก็พยายามทำให้พรรคเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนนะครับบริบทของพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐไม่เหมือนกันครับพรรคพลังประชารัฐกับพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติก็ก็เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งบริบทในในปัญหาเนี่ยทั้งบุคคลสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยปัจจัยแวดล้อมเนี่ยไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่าไปด่วนสรุปว่าจะเหมือนพรรคพลังประชารัฐผมคิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะครับก็พี่น้องประชาชนสนับสนุนนะครับเมื่อมีปัญหาเนี่ย ผมก็คิดว่าผู้บริหารพรรคสมาชิกพรรคก็ต้องกลับไปคิดถึงพี่น้องประชาชน
นอกจากนี้นะคะผู้สื่อข่าวยังได้ถามต่อด้วยว่าคิดว่านายสุชาติเนี่ยจะใช้โมเดลเหมือนพรรคกล้าธรรมที่แยกตัวออกจากพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นายอัครเดชนะคะก็ย้ำว่าบริบทของสองพรรคไม่เหมือนกันและไม่เคยได้ยินว่านายสุชาติจะใช้โมเดลแบบนั้นขอให้ได้ยินกับหูก่อนนะเพราะที่ผ่านมาได้ยินจากสื่อแล้วก็นักวิเคราะห์ทั้งนั้นเลยซึ่งนายสุชาติแล้วก็นายเอกนัฏเองก็มีเจตนาที่ดีที่อยากให้พรรคทำงานให้กับประชาชนและคาดว่าเรื่องนี้น่าจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ
ขณะที่พรรคฝ่ายค้านนะคะ อย่างพรรคประชาชน คุณสิริกัญญาตันสกุลก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ตอนแรกเนี่ยให้สัมภาษณ์เรื่องของเรื่องงบประมาณอ่านักข่าวก็มีการไปถามเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย
ค่ะ
ซึ่งสสศิริกัญญาก็บอกว่า ยินดีรับพรรครวมไทยสร้างชาติบางส่วนมาร่วมฝ่ายค้าน แล้วก็ชี้นะคะว่าความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันสะท้อนเสถียรภาพภายในพรรคด้วย แล้วก็ชี้นะคะว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนเสถียรภาพภายในพรรคแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ไปกระทบกับรัฐบาลนะคะ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากทางฝ่ายค้านพรรคแกนนำนะคะ อย่างพรรคประชาชนที่ก็ออกมาบอกว่าก็ยินดีถ้าบางส่วนจะมาร่วมกับฝ่ายค้านค่ะ
เอาละค่ะและนี่ก็คือช่วงจับกระแสนิติบัญญัติสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้พาไปตรวจสอบจริงหรือไม่หากผู้ชายมีความเครียดแล้วทำงานหนักจะเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากตรวจสอบพร้อมๆกันช่วงหน้า Check It Out ค่ะ
หากผู้ชายมีความเครียดและทำงานหนักจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากใช่เรื่องจริงหรือไม่มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้ใน Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องหากผู้ชายมีความเครียดและทำงานหนักจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากกรณีที่มีการบอกต่อข้อมูลโดยระบุว่าหากผู้ชายมีความเครียดและทำงานหนักจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัดแต่มีข้อมูลว่าอายุที่มากขึ้นและมีประวัติบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอาจเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงได้อย่างไรก็ตามยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัดว่าความเครียดและการทำงานหนักจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ความเครียดคือการตอบสนองของร่างกายต่อสภาวะกดดันทางร่างกายจิตใจและอารมณ์จากการสืบค้นข้อมูลพบว่าความเครียดอาจเกี่ยวข้องกับการขยายและการแพร่กระจายของมะเร็งในหมู่ผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างไรก็ตามความเครียดไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งแต่ความเครียดอาจนำไปสู่การมีพฤติกรรมเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งได้แก่สูบบุหรี่ดื่มสุราเป็นต้นความเครียดส่งผลกระทบหลายด้านดังนั้นควรหาวิธีผ่อนคลายจากภาวะเครียด เช่นการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำกิจกรรมที่ชอบ นั่งสมาธิ นอกจากนี้ควรตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และหากมีความผิดปกติเกี่ยวกับการขับถ่ายปัสสาวะ ได้แก่ปัสสาวะออกยาก ปัสสาวะไม่สุด ควรรีบปรึกษาแพทย์ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆและเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ บทสรุปของเรื่องนี้คือการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัดแต่มีข้อมูลว่าอายุที่มากขึ้นและมีประวัติบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอาจเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงได้อย่างไรก็ตามยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัดว่าความเครียดและการทำงานหนักจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัตินะคะที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าโมงครึ่งก็เป็นประจำนะคะมาอัปเดตสถานการณ์ข่าวสารการบ้านการเมืองไปด้วยกันวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณอรพรรณ ขันทองคำและดิฉันทัดดาวทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ